สวัสดีทุกท่านค่ะ ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะคะ มื้อนี้จะมาแกงน้ำเต้าเนาะจ้ะ แกงอ่อมปลานิลใส่น้ำเต้าเนาะจ้ะ หรือบักน้ำบ้านเฮานั่นแหละ ตั้งน้ำให้เดือดแล้ว ใส่เครื่องแกงลงไปก็มีกระเทียม พริก หัวหอม ขิง ข่า ตะไคร้จ้ะ พริกแห้ง น้ำก็ตั้งเดือดแล้ว ใส่น้ำขลุกขลิกเนาะจ้ะ บ่ใส่หลาย ใส่ข้าวเบือ แกงใส่ข้าวเบือนำ เร่งไฟเลยจ้ะ อันนี้คือน้ำข้าวเบือ เฮาต้องเอามาละลายน้ำข้าวเบือ เฮาตำแล้วก็มาละลายน้ำ เพื่อที่บ่ให้มันจับกันเป็นก้อนเวลาเฮาแกงเนาะจ้ะ แกงอ่อมปลานิลใส่หมักน้ำเต้าเนาะจ้ะ น้ำก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเฮามาใส่ปลานิลเลยจ้ะ ใส่ผักก่อน เพราะผักสุกยากเนาะจ้ะ ปลานิลสุกง่าย เฮาก็สิมาใส่สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ นะก็สิใส่น้ำเต้าก่อนเนาะ ใส่น้ำเต้าก่อน แล้วจั่งสิใส่ปลาลงไป เพราะผักก็สิสุกยากกว่าปลาแน่เนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งเร่งไฟ บ่ได้แยกต้นหอมกับน้ำเต้าเนาะ ครัวบ้านๆ เอาตามสบายๆ ของเฮาไป น้ำก็เดือดแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า เบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กัน เพิ่มน้ำอีกจักหน่อย เฮ็ดให้น้ำเดือดแน่ น้ำเดือดแล้วจ้ะ ก็สิมาปรุงเลย ใส่ผงนัวตามใจชอบเด้อ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดละมักหน่อย กินหน่อยก็ใส่หน่อย ประมาณนี้เนาะจ้ะ ตามใจชอบ ผงนัวเนาะจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงเนาะจ้ะ เพื่อบ่ ใส่เกลือนิดนึง ใส่ปลาร้าจ้ะ ใส่ปลาร้าทัพพีหนึ่ง ทัพพีกว่านั่นแหละ มักแบบเข้มข้นเนาะ นางปรุงแล้วจั่งสิใส่ปลาเด้อ ใส่น้ำปลาทัพพีหนึ่ง พอเวลาเฮาใส่ปลาแล้วเฮาสิบ่คนเนาะจ้ะ เฮาก็สิปรุงก่อน ปรุงก่อนแล้วเฮาจั่งสิใส่ปลา ใส่ข้าวเบือ นัวแล้ว ใส่น้ำข้าวเบือเลยจ้ะ สูตรไผสูตรมันบ่ตายตัว แกงอ่อมใส่ข้าวเบือแซ่บ มันสิน้ำข้นจ้ะ เฮ็ดให้น้ำข้น เวลาใส่ข้าวเบือนี่ เฮาต้องคนอยู่ตลอดเลยจ้ะ เพื่อที่บ่ให้มันติดกระทะ บัดนี้พอเฮาปรุง เฮาซิมรสชาติแล้ว เฮาก็สิใส่ปลาเลย ปลานิลก็ตอนใหญ่ใหญ่ ลืมบอกพ่อค้าว่าเฮ็ดตอนน้อยเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันตอนสุกเนาะจ้ะ อันนี้เฮาซิมเรียบร้อยแล้ว โอ้ย น้ำข้นคัก แซ่บจ้ะ เฮาสิบ่คนเด้อจ้ะ คั่วพริก คั่วพริกไปนำจ้ะ สิลาบหมูนำ ปลาก็สุกแล้วเนาะจ้ะ ปลา น้ำก็ข้นๆ จ้ะ แซ่บ เดี๋ยวสิมาใส่ผักเลย ใส่ต้นหอมเลยจ้ะ ใส่ต้นหอมแล้วเฮาสิมาใส่ใบแมงลัก แกงอ่อมแบบข้นเนาะ เอาน้ำข้าวเบือใส่ไปนำ ใส่ผักนางตู้เลยจ้ะ หรือใบแมงลักหั่นล่ะ แล้วแต่ไผสิเอิ้น นึ่งข้าวก็นึ่งแล้ว มื้อนี้นึ่งข้าว ข้าวเหนียว คั่วพริกไปนำพี่น้องเอ้ย ขึ้นดังขึ้นจมูกแท้เนาะบัดนี้เนาะ ผักนี่บ่ต้องว่าหลาย <coughs> เดี๋ยวมันก็ยุบ ผัก ไอ้ปลานี่สุกแล้วเด้อ <coughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย <coughs> แม่นหยังล่ะบัดนี้ คั่วพริก <coughs> บ่อยาก เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เนื้อปลา <coughs> แข็งดีดี เบิ่งเลย แซ่บเด้อสูตรนี้ เอาน้ำแบบว่า น้ำเหนียวๆ ข้นๆ น่ะแหม แกงอ่อมมันจั่งแซ่บ คือหมกนี่ นัว ใบแมงลัก แล้วแล้วพี่น้อง ซิมเรียบร้อยแล้ว นี่สิเฮ็ดลาบหมูต่อเด้อบัดนี้ โอ้ แซ่บ ขั่วพริก โอ้ยเนาะ ขั่วพริก ข่อยสิเฮ็ดลาบหมู แซ่บ แซ่บ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปกินเนาะ อันนี้เฮ็ด คลิปเฮ็ดซื่อๆ แซ่บ แกงอ่อมแบบข้น อ่อมปลานิลใส่บักน้ำหรือน้ำเต้าเนาะจ้ะ บ่เห็นดอกเพราะว่าควัน ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปกิน